นู่นน่ะ ตรงข้างล่างน่ะสวย แดดจะสม่ำเสมอ โอเคได้อืมโอ้ใส่ห่ออยู่ค่ะ <laughs> ยายเอาตะกร้าหมากไปไหนคะ <laughs> ยายจะเคี้ยวหมากนะเอาหมวยจะเคี้ยวหมากเหรอ
อาจุมมา
อาจุงว่าโอ้ยย้อนแสงอยู่อ่ะ Dulee แต่ก็สวยแบบธรรมชาติมาก เช้าเจ็ดโมงนะจ๊ะ ตอนเจ็ดโมง โอเคค่ะอ่าสามสี่โอเค โอเค จ้า เป็นวิดีโอเหรอ
วิดีโอ
<laughs> จ้าแม่
เป็นวิดีโอ
บ่ค่อยหลายบ่ค่อยหลายปานใดเด้อแม่เด้อ
สวย
ขออนุญาตถ่ายแป๊บหนึ่งแม่ เดี๋ยวพาเพิ่นมาสิบ่ได้ถ่าย โอเคไหม อืม โอเค
เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้โอ้ยสวยมากเลย เจ้สวยมาก สวยมากเลย
แจ้รู้เลยจำได้เลย
โอเค